สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องเฮฮา Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาคาเฟ่แถวแถวบางเสร่นะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพัทยาเลย ชื่อว่าบางเสน่ห์คาเฟ่นะครับผม เป็นคาเฟ่แนววินเทจสวยๆครับ นอกจากจะมีกาแฟเครื่องดื่มไว้บริการแล้วนะครับ ก็ยังมีวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม ก็สามารถชมวิวทะเลสวยๆ แล้วก็มีของวินเทจเยอะเลยนะครับ มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เพื่อนๆสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับผมเลือกมุมได้ตามใจชอบเลย ยิ่งถ้ามาช่วงร้อนๆนะครับ มาได้จิบกาแฟจิบชานะครับ นั่งพักในร้านเนี่ย น่าจะหายเหนื่อยขึ้นเยอะครับ หายร้อนขึ้นเยอะ รับลมทะเลนะครับ เย็นๆ ก็บรรยากาศนะครับ ก็ในร้านเนี่ยครับ ร่มเย็นดีนะครับผม เจ้าของร้านเป็นกันเองมากครับผม วิวสวยครับ เป็นคาเฟ่ติดทะเลนะครับผมเนี่ยวิวสวยมาก ก็คือนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศได้สบายๆเลยมีน้องแมวเหมียวแอบหลับอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวด้วยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับ นี่ที่ผมสั่งมาเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองสั่งดูได้นะครับ โดยส่วนตัวผมชอบนะครับ ผมว่ารสชาติกลมกล่อมนะครับ ไม่เหมือนที่อื่นที่เคยกินมา ก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นครับ เย็นสบาย ร้านเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงอาทิตย์ครับผม 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งครับผม ถ้ามาช่วงวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยครับ ก็จะได้บรรยากาศส่วนตัว ในร้านมีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากนะครับ มุมสวยๆ เพื่อนๆสามารถมาเลือกถ่ายรูปได้ แล้วก็การเดินทางมาก็ไม่ยากนะครับ search GPS เลยนะครับ พิมพ์คำว่าบางเสน่ห์คาเฟ่ครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตาม GPS ได้เลย ข้างๆร้านนะครับจะมีทางออกไปชมวิวนะครับผม เพื่อนๆสามารถเดินออกไปดูวิวได้ครับ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนครับ อากาศดี เนี่ยครับวิวให้บรรยากาศที่ร่มรื่นดีครับผม มีเรือประมงให้บรรยากาศที่เป็น local พื้นบ้าน เงียบสงบดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองมาใช้บริการดูได้นะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพัทยานี่เองครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็คอยติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ